สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Dr. Thames Tarot Card นะครับรายการที่จะบอกถึงแนวทางดำเนินชีวิตจากศาสตร์ไพ่ทาโร่นะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Dr. Thames ผู้สนใจและศึกษาศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ที่จะมาบอกถึงแนวทางการดำเนินชีวิตของคนตลอดทั้งเจ็ดวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสนะครับจนถึงวันเสาร์นะครับตลอดทั้งเดือนแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Dr. Thames นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์อาจารย์สบายดีนะฮะ
สบายดีครับผมอันนี้เป็นตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกในการที่จะออกรายการนะครับอาจารย์แต่ก็ยังไงนะครับผมก็คือ
โอ้โห ครับ ถึงตื่นเต้นแต่องค์ความรู้พร้อมนะ
เราก็ลุยพร้อมลุยครับผมสำหรับคนทั้งเจ็ดวันนะครับผมก็อยากจะทำให้ทุกคนที่ได้ติดตามได้รู้เป็นแนวทางว่าเอ้ยเดือนนี้วันคนวันจันทร์ต้องระวังอะไรยังไงคนวันอังคารต้องระวังอะไรยังไงบ้างนะครับผมเพราะศาสตร์ในการดูของผมนะครับโดยปกติแล้วคือไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดเลย
อ่านะครับ ครับ ครับ อื ม โอ้
ใช้จิตสื่อนะครับผม
ง่ายมากเลยนะฮะ
คือใช้จิตสื่อและที่สำคัญลูกดวงไม่มีใครได้เจอผม ผมต้องเป็นคนจับไพ่
ครับ
อันนี้ถ้าถ้าปกติโดยทั่วไปต้องมีวันตกฟากวันเดือนปีเกิด
อืม
ต้องเป็นคนจับไพ่ของผมไม่ต้องเลย
ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่โดยปกติเนี่ยลูกดวงต้องเป็นคนจับไพ่
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่ Dr. Thames ทำมานะครับทั้งนั่งสมาธิทั้งนั่งฝึกจิตนะครับจนสามารถสื่อสารกับลูกดวงได้
ก็คือไม่ต้องเลย ครับผม
นะครับโดยที่ในการเปิดไพ่แต่ละใบเนี่ยนะครับขอให้ท่านที่เกิดในวันต่างๆเนี่ยส่งจิตถึง Dr. Thames
ได้ครับผม
แล้วเดี๋ยว Dr. Thames จะเป็นตัวแทนแล้วก็จับไพ่ให้แล้วก็จะทำนายกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก
ครับผม
เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพ
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับแล้วในการเปิดเนี่ยของของ Dr. Thames นะครับ เราสามารถดูได้ว่าเรื่องใดจะเป็นเรื่องเด่นพิเศษ
ถูกต้องครับ
Dr. เทมจะจับลึกลงไปเรื่อยๆจนถึง เขาเรียกอะไรนะ
ถึงถึงแก่นในเรื่องนั้นๆอ่ะ
ปังปุริเย่ไปเลยนะฮะ
คือง่ายๆว่าชัดชัดเจนว่าถ้าเรา
ครับ
ถูกที่ถูกทางแล้วเราก็เจาะลึกไปผมว่ายังไงก็
ครับ อืม
success แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
ครับอย่างนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเตรียมติดตามชมนะครับ Dr. Thames Tarot Card ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Dr. Thames Tarot Card นะครับวันนี้เราจะดูดวงของคนเกิดวันอังคารตลอดเดือนเมษายนว่าเป็นอย่างเป็นอย่างไรนะครับเดือนเมษายนนะครับแหม
ครับผม ได้ครับ
บันทึกหลายทีแล้วไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับก็เป็นเดือนเมษายนนะครับ
<laughs> ครับผม
ผมอยู่กับ Dr. Thames ครับ Dr.
ครับผม
เทม Tarot Card
ครับผม
นะครับวันนี้อาจารย์ครับในการดูดวงของคนเกิดวันอังคารประจำเดือนเมษายนเนี่ยอาจารย์ต้องการอะไรเป็นองค์ประกอบสำคัญครับ
วันนี้นะครับหลักๆคือไม่ต้องอะไรมากเลยปล่อยใจสบายๆชาววันอังคารตั้งจิตและสื่อมาที่มือผม
อ่า
แล้วผมจะพูดถึงความว่าเป็นชาววันอังคารเนี่ย ช่วงเดือนเมษาเราต้องเจออะไรบ้างระวังเรื่องอะไรบ้างจะสมหวังอะไรบ้างนะครับผม
ครับ ครับ ตั้งใจเลยนะครับคนวันอังคารครับช่วยส่งกระแสจิตมาที่อาจารย์เทมนะครับอาจารย์จะเริ่มสับไพ่แล้วครับ
มาเลยครับผมตั้งจิตนะครับ ผมจะจับทั้งหมดสิบใบนะครับพูดโดยภาพรวมก่อนแล้วเราค่อยมาเจาะลึกกันว่าเรื่องไหนมันโดดเด่นนะครับ
ครับ ครับ นะครับช่วยกันตั้งจิตนะฮะอาจารย์เทมจะเลือกไพ่แล้วครับ ศาสตร์การดำเนินชีวิตแบบไพ่ทาโร่นะครับก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ท่านเอาไปประกอบนะครับเพื่อในการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจหรือว่าดำเนิน ชีวิตตลอดเดือนเมษายนของคนเกิดวันอังคารครับได้มาแล้วครับสิบใบ ช่วงนี้ให้เวลาอาจารย์เรียงไพ่นิดนึงนะครับ นะครับโอ้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับโดยภาพรวม
โอเคเดี๋ยวนะครับ
นะ
อ่ะ อ่ะ
ของคนเกิดวันอังคารนะฮะครับ
ครับผมคือง่ายๆนะว่าช่วงนี้เอาง่ายๆเลย
แหม คนเกิดวันอังคารนี่ก็ fighting จริงๆเลยนะ
ตลอด ชาววันอังคารนะครับจะต้องลุย
สมก็เป็นอังคารจริงๆครับ
ต้องลุยนะช่วงนี้โอ้โหต้องสไตล์ตำรวจทหารอะไรเนี่ยผมพูดเลยมุทะลุทุกอย่าง
<laughs> อ่า
อะไรทำได้คือทำนะครับชาววันอังคารต้องลุยทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับและที่สำคัญนะที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาอะชาววันอังคารเนี่ย
ครับ
มีเรื่องหนักใจกุ้มใจเยอะเยอะมากเนี่ยคิดไม่ตกนะครับ
อื ม นะครับเดือนนี้จะดีขึ้นแล้วนะเดือนนี้จะดีขึ้น
คิดไม่ตก อ่ะ มีโครงการอะไรบางอย่างที่กำลังจะทำ
ครับ
เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรืออะไรมันใหม่ๆทั้งหมดเลย
ครับ ก็เดือนเมษายนอาจารย์มันเป็นเดือนปีใหม่ของคนไทยก็เริ่มต้นใหม่ซะเลย
ถูกต้อง เริ่มสิ่งใหม่ๆเลยนะครับชาววันอังคารสามารถเริ่มเริ่มได้เลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับผม
คิดมานานแล้วนะฮะถึงเวลาบุกแล้วก็ทำให้ได้เลยครับ
ถูกต้องและที่สำคัญนี่นะ
ครับ
ระวังนะมีเกณฑ์เราอาจจะต้องมีความเครียดเครียดไม่รู้จะเครียดเรื่องเรื่องอะไรบ้างอาจมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกแต่สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะแบบว่ามีทางออกของสิ่งสิ่งนั้นได้
อืม ฮะ อ่า
ใช้คำนั้นเลยละกันนะครับ
คิดยังไงก็เจอทางออก
อ่ะ
นะครับคิดยังไงก็เจอทางออก
มาอีกแล้วอันนี้เหมือนเหมือนชาววันจันทร์เหมือนกันนะ ผู้หญิงอ่ะความเป็นแม่ไม่ต่างกันผมว่าสงกรานต์นี้ได้เจอแม่
ช่วงสงกรานต์น่ะมันต้องไปกลับไปเจอผู้คนที่รักนะคนที่รัก
กลับไปเจอครอบครัว คุณยายหรือใครเนี่ยที่เรารัก
ครับ ครับ
ได้กลับไปเจอแน่ๆนะครับ
พี่ป้าน้าอานะครับเป็นผู้ใหญ่ของเรานะครับครับ
อ่า นี่ผมจะคอยย้ำเสมอเลยถ้าไพ่พวกนี้เกิดเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับ ผิดประเพณีไทยล้างเท้าขอขมากรรมขออโหสิกรรม
ฮะ อ่า
ขอพรจากผู้ใหญ่นี่แหละคือเป็นคนที่อวยพรให้เราได้ดีที่สุดเลย
ครับอ่า
ติดขัดอะไรทุกอย่างนะทุกอย่างจะมีทางออก
ขอผู้ใหญ่ของเรานะครับครับ
อ่า แล้วคนรักคนรักช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เนาะไม่ใช่ว่าแย่นะหมายถึงว่าเขาอาจจะต้องมีเรื่องจะต้องทำเดี๋ยวต้องมูฟไปทำตรงนั้นเดี๋ยวต้องดีลตรงนี้
คนรักเป็นไงครับอาจารย์ ไปด้วยกันกับเราหรือเปล่า
ก็ไม่แน่เหมือนกันบางครั้งงานเขาหรืออาจจะ
อ๋อ
concern อะไร
อาจจะได้เดินทาง
ช่วงนี้เขาอาจจะต้องเดินทางเออไม่แน่การที่
ครับ
move ช่วงเมษาเขาอาจจะได้เดินทางไปกับคุณก็ได้
อ่าเดินทางไปด้วยกันไปไป
นะครับ มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทาง
เดินทางครับ
นะครับ
แต่ไม่ใช่เดินจากไปจากเราใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่ยัง
อ่าเดินทางไปด้วยกันนะครับ
ยังครับ นี่คือเกี่ยวกับเรื่องช่วงนี้อยากจะหาเงิน
ครับ
ช่วงนี้ใจเหมือนว่าปัญหาของเราเนี่ยปัญหาหลักเลยของชาววันอังคารเงินนี่คือตัวสำคัญมากทุกทุกทุกวันอะ
<laughs> เงินเงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุขนะฮะ
เงินนะคืออันดับหนึ่ง ถูกต้อง ช่วงนี้คิดเรื่องเงินเป็นหลักนะ
ครับ
แต่ปัญหายังแก้ไม่ตกนะเพราะว่ารู้สึกว่ามีหลายอย่างที่เราต้องคิดต้องแก้
อ๋อ ที่ใช้เยอะ
ยืนยืนงงอยู่ในดงครับอ้าวจะซ้ายดีไหมหรือจะขวาดีไหม
<laughs> อ๋อ
มันก็ยังไม่ success มันก็ยังไม่ตัดสินใจได้
คำว่าครับนี่หมายถึงอะไรครับอาจารย์ครับ
หมายถึงว่ามีถ้วยที่เราเราเราต้องคิดเราต้องคิดต้องเลือก
ถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของอะไรของทางไพ่ทาโร่
ตัว ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าอาจจะเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จหรืออะไรบางอย่างได้แต่ถ้วยก็ไม่ใช่ว่าจะความสำเร็จเสมอ
อืมครับ
บางครั้งถ้วยคว่ำก็มีความทุกข์ได้
ครับ อ๋อ มันอาจจะล้มเหลวก็ได้ครับ
นะครับผมแล้วก็อีกอย่างแล้วก็อีกอย่างแล้วก็เนี่ยเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความสำเร็จสิ่งที่เจ้าตัวกำลังคิดทุกอย่างก็จะ
อืม
success แล้วก็จะสำเร็จได้
อ๋อ
นะครับผม
งั้นสู้ต่อไป
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนกับว่า คุณต้องทำงานหนักๆช่วงเนี้ยเมษาเนี่ยถึงคุณจะไปปีใหม่แล้วแต่คุณกลับมาคุณก็ต้องลุยเรื่องงานอยู่
อ่า อืม แปลว่างานเนี่ยไม่ได้หยุดรอนะ วันหยุดเฉยๆ แต่งานยังดำเนินอยู่
อืม อืม
นะครับ
นะครับ
ในภาพรวมของคนเกิดวันอังคารเนี่ย ที่ผมขอเป็นตัวแทนนะฮะ สิ่งที่ผมมองเห็นเลย
ครับ
เรื่องแรกคือเรื่อง การต่อสู้ของเรา
อ่า
นะ ว่าเราจะต่อสู้เรื่องนี้ ต่อสู้กับอะไร ต่อสู้แล้วจะมีผลอย่างไร
ครับ
จะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ นี่เรื่องแรก
อืม
เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่จะไปบอกว่าจะหาเงินเนี่ย
อืม
หาได้ไหม
โอเค
นะฮะ
ได้เลยครับ
หาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องที่เรา โปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
อ่าอ่ะ
นะครับ โปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงจะสำเร็จหรือไม่
partner จะดีไหมอะไรจะดีไหมนะครับผม
นะครับ แต่ใครอยากถามเรื่องนี้เรื่องอื่นที่ผมไม่ได้ดูนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ไลน์ของอาจารย์เทมทาโร่การ์ดได้นะครับ แต่ตอนนี้เราดูกันสามเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ดูเรื่องแรกก่อนเลยครับอาจารย์
ได้ครับผม
ว่ากำลังจะสู้เนี่ยสู้อะไร
ได้ครับผมโอเคครับผมอ่ะเรามาลุยกัน
นะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
เรื่องที่เราต้องเหนื่อยต้องสู้ซิมันจะเรื่องอะไรบ้างเนาะ
ครับ
ลองมาลุยกัน
หรือเรียงเลยก็ได้นะอาจารย์นะ ดูเรื่องสู้แล้วก็รูปโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ เรื่องเงินสำเร็จไหม
ได้ครับ
นะครับ
นะสู้ดูซิชาววันอังคารตั้งจิต
นะครับ คนวันอังคารครับ ตั้งจิตนะครับ ส่งถึงอาจารย์เทมนะครับ อาจารย์จะเลือกไพ่แล้วครับ เจ็ดใบนะครับ รอบนี้ ได้มาแล้วครับดูซิว่าสู้เรื่องอะไร
โอ้
สู้แล้วจะเป็นยังไง โอ้เริ่มเห็นภาพนะฮะ
ได้ครับ
เหมือนเดิมเลยนะครับไพ่ทั้งหมดกลับมาเหมือนเดิมนะ
อ่ะ เหมือนเดิมเลยเป๊ะเป๊ะเลยนะครับผม
ฮะ ยังเป็นไพ่ชุดเดิมอยู่ในนั้นเลยนะ
ครับผม
ครับ
เหมือนเดิมๆเลยครับผม
ฮะ
เดี๋ยวนะครับโทษที โอ้ช่วงนี้ ต้องหมุนหมุนเงิน
อ๋อที่ต้องสู้เนี่ยคือสู้เรื่องเงินต้องหมุนเงินนะครับครับ
หมุนเงิน หมุนเงินค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมช่วงนี้ต้องหมุนเงินต้องลังเลใจทุกอย่างเลยสู้เนี่ย
ฮะ
คิดไม่ถูกเลยมีหลายเรื่องที่ต้องสู้เหลือเกินชาววันอังคาร
ฮะ ดูสิว่ามีคนช่วยไหม
ดูสิหนักหน่วงมากอ่ะผู้หญิงคนนี้มีเกี่ยวอีกแล้ว
โอ้โห ครับ
ผมคิดว่าผู้ใหญ่คนนี้น่าจะมีช่วยในการ
ผู้ใหญ่ไง ครับ
support นะ
ครับ
เรื่องในการสู้อะไรของคุณเนี่ย
แปลว่าถ้าเกิดผมพูดง่ายๆนะอาจารย์ถ้าคิดเรื่องเงินไม่ตกกลับไปถามแม่
ต้องแน่ๆ เอาจริงนะบางครั้งเนี่ยคือเขาอาจจะไม่สามารถจะช่วยได้แต่จะบอกแนวทางหรือแนะนำคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยเรามาวางอย่างนี้ดีไหมลูกหรือจะทำอย่างนี้ก็ได้เอาง่ายๆว่า
อ่า ครับ ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องแม่เสมอ
ฮะ
ผู้หญิงที่มีความสามารถ
ครับ
ผู้บริหารระดับสูงหรือไปเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะ
เจ้านายของตัวเองก็ได้ปรึกษาปรึกษาคุณซือ
ปรึกษากุนซือกุนซือ กุนซือได้เลยสบายนะครับผมอาจจะหนักใจเหนื่อยใจหน่อยในเรื่องที่ที่สู้เนี่ยเรื่องการเงินเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไพ่ใบนี้นะผมพูดตามตามไพ่นะ
ครับ
บางคนไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าการเงินอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะไม่ค่อยโฟลว์มีมาก็ต้องจ่ายออก
ครับ
รวมทั้งการคิดบางคนตกที่ตกงานอยู่ด้วย
อืมที่
มีโอกาสที่จะตกงาน
ที่ที่ต้องสู้เนี่ย สู้เรื่องภาวะเศรษฐกิจของตัวเอง
หลายๆอย่างไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยที่สำคัญนะเราต้องมีคิดแหละถ้าเรามีปัญหาใช่ไหมเราเราต้องสู้ไม่ว่าโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่หรืองานใหม่คุณมีแน่ๆคุณ
ครับ ครับ อาจจะมองหาใหม่ละเพราะว่าอันเดิมอาจจะช่วยชีวิตเราไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง
เราอาจจะต้องเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆมีหลายอย่างที่ต้องทำครับธุรกิจออนไลน์ตอนนี้เกิดขึ้นมาก
อ่าเยอะ
ไปสมัครอะไรก็ได้ครับไปช่วยกันขายเอาความสามารถที่มีออกไปหาเงินใหม่ๆเข้ามาช่วยเรา
ถูกต้องครับ แล้วมันจะออกมาแต่ไม่ต้องกังวล
ครับ ผลคือ
ยังไงก็สำเร็จ
อ่า
สบายใจนะสบาย
นะครับ
ชาววันอังคารดูเครียดไปด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องเครียดทุกๆอย่างถ้าไพ่ขึ้นมาได้ก็คือได้
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่เนี่ยมันบอกว่าเสริมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่า
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปมีโอกาส
ครับ
นะ
อย่าหยุดสู้นะฮะเพราะ
อย่าหยุดสู้นะครับต้องลุย
ผลลัพธ์คือการเฉลิมฉลองนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะ success หมดขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสของคุณด้วย
ครับ
แล้วคุณก็ต้องสร้างบุญสร้างบุญบารมีด้วยเช่นกัน
ครับนะฮะสำหรับคนเกิดวันอังคารเดือนเมษายนท่านสู้ต่อไปนะครับแล้วไม่ได้อาจได้ฉลองตอนสงกรานต์นะครับอาจารย์ครับมาดูกันต่อฮะว่าไอ้โปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงที่บอกสำเร็จได้เฉลิมฉลองเนี่ยมันจะเรื่องไหนอย่างไรครับอาจารย์
นะครับ อ่า โอเค ได้ครับผม
นะคนเกิดวันอังคารตั้งใจนะครับนะช่วยกันส่งกระแสจิตมาให้
อ่าทีนี้เรื่องโครงการโปรเจกต์หรืออะไรโปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่ที่เรากำลังคิดนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสื่อมาที่มือผมนะครับ
คุณเทมนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้อาจารย์เทมกำลังตั้งสตินะฮะ ใช้สมาธิเต็มที่ในการเลือกนะครับ ในการเลือกครั้งนี้เจาะลึกนะครับจะใช้เจ็ดใบนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น จะเรื่องไหนดีทำเรื่องเกี่ยวกับสวยๆงามๆหรือทำเรื่องอะไรดีหรือคิดตกแล้วหรือยัง
อ่า
อ่า
โอ้ไม่ต้องกังวล
ครับ ยังไงก็ได้ฉลองนะ
ไม่ต้องกังวล
อ่า
ไม่ต้องกังวลเอางี้
ครับ
คุณนะคิดหนักเครียดอยู่
มันก็ตอนเริ่มต้นใหม่ไง
มันเริ่มมันก็เครียดธรรมดา
ทุกคนก็ต้องคิดหนัก หาวิธีไม่ถูกละอ่า
เครียดอยู่กำลังเครียดอยู่คิดไม่ตกห้อยหัวคิด
ครับ อ่า
นะครับห้อยหัวคิดแล้วเอ๊ะจะยังไงดีจะไหวไหมจะโดนโกงไหม
ของใหม่ของใหม่เป็นอย่างนี้เสมอ
เหมือนธุรกิจเฮ้ยเราจะลงทุนนี่มันจะคุ้มไหมเราจะไปลงทุนกับกับคนนี้เราจะโดนโกงไหม
อ่า อ่า
เนี่ยทำให้เราคิดหนัก แต่ไม่ต้องห่วงนะไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่าคุณจะต้องเกี่ยวพันนะหนึ่ง
ทำไปเถอะ ครับ ครับ
ถ้าคุณทำงานส่งออกนอกสมมตินะธุรกิจส่งออกนอกอาเซียนหรือ
ครับ หรือนำเข้ามาก็ได้อ่า
ลูกน้อง อะไรก็ได้คนที่ทำพวกนี้นะมีโอกาสจะสำเร็จสูง
อ่า
ผมบอกเลย อาจจะเป็นเป็นโอกาสช่วงโควิดเนี่ยคนขาดสินค้าอะไร
อ่า ครับ
นำเข้าอะไรมาไม่ได้หรือว่าคุณต้องส่งออกอะไรไงคุณจัดเลย
ไม่แน่นะ เป็นเศรษฐี อาจารย์ครับผมเห็นไพ่ข้างหลังรู้สึกจะได้เป็นเศรษฐีนะ
อันนี้คือใช่เลยวิกฤตให้เป็นโอกาสผมอยากจะบอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่านอย่างนี้
อ่า
สิ่งที่คุณกำลังคิดนะวันอังคารนะโครงการคุณยังไงก็จะมีข่าวดี
ครับ อ่า
Act of Cup นี่คือบอกเลยว่าข่าวดีแน่ๆคุณต้องได้แน่ๆอืม
ตอนเริ่มต้นพื้นดวงนะครับท่านผู้ชม เครียดเลยนะพวกเรานะเครียดเลย
ขนาดผมผมยังเครียดด้วยเลยเพราะว่าผมจะต้องมาตีตีความออกมา
เออแต่พอเจาะลึกเข้ามาก็รู้แล้วว่าทำไมคุณเครียด
อ่า
แต่ผลของมันมีข่าวดีครับ
เงินเพียบนะครับ
อ๋อข่าวดีเรื่องเงิน
ธุรกิจอะไรนะ
ครับ
วันอังคารเมษายนคุณลุยเลย
นะ สู้ไปสำเร็จแน่
อืม นะ
ครับ
ลุยและที่สำคัญ Act of Act of Wands เนี่ยผมบอกเลยถ้าใครได้จับไพ่ใบใบนี้ไม่ว่าลูกดวงหรืออะไรแล้วก็ตามถ้าผมจับมาปั๊บเฮ้ยถ้าถามเรื่องว่าคุณจะสำเร็จไหม
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไพ่ใบนี้ Act of Wands ถ้าคุณถามว่าคุณสอบแข่งขันสอบชิงทุน
เออ
หรือทำอะไรก็ก็ตามไพ่ใบนี้จะ
ได้ใบนี้นะ
ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ยังไงก็สำเร็จใครได้ไพ่ใบนี้ไม่มีคำว่าพลาด
แหมตอนแรกเมื่อกี้บอกไม่ดี
ใจแป้ว
ตอนนี้อิจฉาคนเกิดวันอังคารนะฮะเพราะอยากทำธุรกิจใหม่ๆเหมือนกัน
ใจแป้ว วันอังคารนี้คือแบบว่าอ้าว
สำเร็จนะ
โครงการคุณลุยเลย
ครับ
นี่
ได้ฉลองจริง
ฉลองของจริงนะครับ Three of Cups เห็นไหมเนี่ยชนแก้วเนี่ย
<laughs> ครับ อ่า
อายกคัพขึ้นมาเฉลิมฉลองปาร์ตี้กันใหญ่เลย
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะครับคนวันอังคารโครงการอะไรก็ตามคุณจะเหนื่อยจะหนักสุดท้ายแล้วคุณสำเร็จครับ
ครับที่คิดหาเงินดูสิครับต้องดูอีกไหมเนี่ยว่าต้องหาอีกไหมเนี่ย ดูเหมือนจะสำเร็จแล้วนะ
ยังไงก็สำเร็จ
อ่าอย่างนั้นเจาะลึกเรื่องการเงินอีกครั้ง
เหนื่อยเหนื่อยไป เหนื่อยไปก็ลุยเลยอ่ะ
เจาะลึกเรื่องการเงินอีกครั้งครับคนเกิดวันอังคารส่งกระแสจิตให้อาจารย์เทมนะครับ
มาดีมาดีดูซิว่าไงบ้าง
นะครับ นะฮะดูซิว่าเรื่องเงินที่สำเร็จมันจะมากมันจะน้อยยังไง ช่วงต้นเหนื่อยแค่ไหนต้องลงทุนเยอะหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อ่ะตั้งจิตสื่อมาที่มือผมนะ
ตั้งจิตเลยครับ เชิญนะฮะ
เรื่องการเงินของชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ตั้งจิตร่วมกันครับ ดูรายการ เทมทาโรการ์ดนี่ต้องตั้งสมาธิดีๆนะฮะเพราะเราใช้กระแสจิตกันอย่างเดียว
<laughs> ลุ้น เราต้องลุ้นกันไปด้วยขนาดผมผมก็ยังลุ้นเลย
ครับ เลือกเจ็ดใบนะครับสำหรับคนวันอังคารครับ ขอให้ดีต่อเนื่องนะอาจารย์นะ
ครับผม
อ่าเราก็
ให้ปังปัง
ดีใจนะฮะที่คนจะสำเร็จ
เห็นไหมไพ่ใบเดิมขึ้นไพ่ใบเดิมขึ้นนะครับแสดงว่าโปรเจกต์คุณน่ะมันต้องเหนื่อยยากตามสไตล์
อ่า <laughs>
วันอังคารเนี่ยโอ้โห เอางี้วันอังคารนะเดี๋ยวผมจะบอกให้
ครับ ฮะ
เป็นคนที่ได้อะไรมาไม่เคยง่าย
ครับ
ไม่เคยง่ายจริง
นี่คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ไงปัจจุบันนี้ไง
ๆการแข่งขันฟาดฟันก็สูง
ครับ ครับ
นะมีเงินมาก็ต้องจ่ายออกนั่นนี่ให้ลูกน้องลูกน้อง
หาลูกค้าใหม่นะ อ่าลงทุนลงทุน
อุปสรรคก็เยอะ
ครับ
จะมาขายสวยๆง่ายๆอะโพสต์จบแล้วขายไม่ได้
นั่นไม่ใช่คนวันอังคารละ
ไม่ใช่
อ่านั่นไม่ใช่คนวันอังคารละ
คนละยัง
ครับ
คิดไม่ตกคิดไม่ตกคิดแล้วคิดอีกรวมทั้งเนี่ย
ครับ
ระวังมีเกณฑ์อึดอัดใจทะเลาะวิวาทกันได้นะครับผม
ครับ การทำธุรกิจใหม่ครั้งต้นตอนเริ่มต้นนะครับอาจารย์
อืม
ยังไงก็ต้องมีเรื่องที่คิดไม่ตรงกัน ผมก็จะเตือนเสมอนะครับทุกครั้งที่เราคิดไม่ตรงกันอย่าชนะค้าคานกันด้วยคำพูด นะครับต้องให้กำลังใจกันแล้วทำด้วยกันไป
ถูกต้อง
นะครับแล้วผมเชื่อว่าความสำเร็จอะ
ต้องให้กำลังใจกัน
เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะมีคนกินข้าวด้วยไงแต่ถ้าเราไปทะเลาะกับทุกคนซะหมดได้ความสำเร็จมาแต่กินข้าวคนเดียวไม่อร่อยนะอาจารย์นะ
ถูกต้องครับผม
ครั้งนี้รูปภาพของคนวันอังคารเนี่ยเป็นแบบนั้นเลย
อ่า
นะครับ
ที่สำคัญนะพอผ่านไป คิดว่าจะไม่ได้ โอ้ยคงขายไม่ได้ทำไม่ได้หรอกโอ้ยไม่ไม่สำเร็จลูก
อ๋อ ออเดอร์แรกมาเลย
อยู่ดีๆมา
ปังปุริเย่อ๋อ
ปังปุริเย่ปังปุริเย่ดวงคนวันคนวันอังคารรู้สึกว่ามันคล้ายๆคลื่นอะ
ฮะ ครับ
เดี๋ยวคลื่นสูงเดี๋ยวคลื่นต่ำแต่คือได้นะ
ครับ
ไพ่ใบนี้แบบได้อะไรมาแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้ได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดว่าฉันเกือบถอดใจอยู่ดีก็มีเงินมา
ครับ ครับ
นะ
เพราะ
และจะมีสัญญาณข่าวของคำว่าข่าวดีแสดงว่าของคุณจะขายได้ไม่ต้อง
อ๋อ อาจจะเป็น top sales ก็ได้นะหรืออาจจะเป็น top brand ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
กลัว ไม่ต้อง กลัว ลุย
นะลุยนะครับคนเกิดวันอังคารครับถึงแม้คุณจะกังวลในเวลานี้
นะครับ สำหรับอังคาร สำหรับเดือนเมษา
แต่ที่แน่ๆครับ ช่วงสงกรานต์คุณได้เฉลิมฉลองอย่างมีความสุขคุณจะได้รับข่าวดีครับ
ครับผม
นะครับสำหรับคนอังคารหมดแล้วนะครับอาจารย์
หมดแล้วครับผม
นะครับติดตามใหม่ในครั้งหน้าครับ
ครับผม